อ่านเลยเลยได้เลย
ไปประกอบพิธี ลอยอัฐิและอังคารของนายประทีป พัวพงศกรนะฮะพัวพงศกรผู้วายชนนะครับ เรือลำนี้ก็เป็นเรือกรเจ็ดศูนย์สองนะครับสังกัดกองเรือยุทธการของกองทัพเรือนะฮะโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารเรือทั้งหมดแปดนายนะครับที่จะได้นำทุกท่านได้ไปประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคารนะครับที่บริเวณกลางอ่าวสัตหีบแห่งนี้ เพื่อเดินทางไปสู่สถานที่นะครับที่มีร่องน้ำที่มีความลึกและมีความเย็นพอสมควรเพื่อที่จะให้อัฐิและอังคารได้ลอยสู่ท้องทะเลที่มีความเย็นนะครับมันจะเป็นการส่งดวงวิญญาณและอวยพรให้ดวงวิญญาณได้สงบสุขร่มเย็นนะครับตามความตั้งใจของคณะจะได้ประกอบพิธีกลางเรือก็คือพิธีสักการะ อัฐิและอังคารของผู้วายชนนะครับด้วยการพรมน้ำอบน้ำหอมและโปรยกลีบดอกไม้และอีกสักครู่หนึ่งผู้ร่วมพิธีก็จะได้ร่วมกันกล่าวคำขอขมากับและจะได้อธิษฐานจิตโยนดอกกุหลาบนี้ในขณะที่เรือหมุนซ้ายสามรอบ ตามความตั้งใจนะฮะเอาละ บัดนี้ก็เครื่องประกอบพิธีของคณะเจ้าภาพนะครับบัดไว้ต่อเราทั้งหลายไม่ว่าจะโดยฐานะใดนะความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตามที่มีต่อเราทั้งหลายขอให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจและนึกถึงคุณงามความดีเหล่านั้นให้มากๆและต่อจากนี้ไปจะได้ตั้งนะครับ พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบว่าพร้อมๆกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมังณโอกาสบัดนี้ ขอให้ดวงวิญญาณ ของนายประทีปพัวพงศกร ขอได้โปรดจงได้รับรู้รับทราบ เสียเถิดว่า บัดนี้ครอบครัวของท่าน ญาติทั้งหลายของท่าน บุคคลที่ท่านรัก และบุคคลที่รักท่าน ได้เดินทางมา ประชุมพร้อมกัน เพื่อส่งดวงวิญญาณของท่าน ในพิธีลอยอัฐิและอังคาร ได้อย่างสมเกียรติแล้ว กรรมทั้งหลายอันใดสักการะอัฐิและอังคารด้วยการพรมน้ำอบน้ำหอมและโปรยกลีบดอกไม้สักเล็กน้อยบนอัฐิและอังคารเรียนเชิญครับ ประธานพิธีนะครับจะปฏิบัติให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับจากนั้นก็ หกท่านก็พอนะเรียนเชิญครับ ลูกหลานเป็นสำคัญนะ ที่พัวพงศกรผู้วายปราณ ขอให้ท่านได้พบผ่านประสบสุข ทุกทุกภพเทินสาธุญาติพี่น้องครอบครัวนะ ยกลำเลียงเครื่องสักการะอัฐิและอังคารทั้งหมดยืนท้ายเรือครับเพื่อประกอบพิธีขั้นตอนสุดท้ายที่ท้ายเรือผู้ร่วมพิธีถือดอกกุหลาบ ตั้งจิตตั้งใจว่าตามนะครับพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฟังครับ ถ้าโอกาสแบบนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายท้องทะเล เพื่อเป็นที่อาศัย อัฐิและอังคาร ของนายประทีป พัวพงศกร ขออนุญาตฝากไว้ กับเจ้าแม่นที ท้าวศรีทันดร และเหล่าทวยเทพทั้งปวง ขอให้ดวงวิญญาณ ของนายประทีป พัวพงศกร เข้าถึงสุคติ สงบร่มเย็น ในสัมปรายภพ เบื้องหน้าโน้นเทิน จนไปเป็นเงินทำบุญที่สุดในตอนให้ ครับ เจ็ดอะไรเลยนะครับ เจ็ดคนเจ็ดเหรียญคือที่เจ็ดทิศทางครับสามทางนั้นก็ได้ที่เขาฟังมาเลยนะ ในชั้นนั้นนะครับให้สมกับความตั้งใจของครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องที่ได้เดินทางมาส่งดวงวิญญาณในครั้งนี้ เรือวนซ้ายครบสามรอบแล้วทุกนะครับทุกท่านอธิษฐานจิตโยนดอกกุหลาบเป็นที่เรียบร้อยเรือก็กำลังจะนำทุกท่านกลับเข้าสู่ฝั่งแต่ก่อนที่เรือจะได้ถึงฝั่งนะครับ ทุกท่านก็จะได้ร่วมส่งบุญส่งกุศลให้กับด้วยเงินนี้ให้เป็นปฏิทานมัยกุศลอุทิศให้กับผู้วายชนขอเรียนเชิญครับอธิษฐานจิตตามความตั้งใจ
บอกด้วยว่าวันนี้เป็นวันเกิดจะไม่ไม่ลูกฉันต้องใช้สิทธิ์สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเลยต้องบอกร้านว่าวันนี้วันเกิดฉันจะเอาสิบเปอร์เซ็นต์นั้น